สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุภูทุกคนมื้อนี้กลับมาพบกับสาวอีสานบ้านๆจ้ามื้อนี้สาวอีสานบ้านๆสิพาพี่น้องมายกกระดุงยามมื้อสวยพี่น้องจ้า สาวอีสานบ้านๆหากะสิมาฮอดเบิ่งนึงนี่ล่ะจ้า มายกน้ำไอ้อยู่ข้างทางพี่น้องทางออกทางเข้าบ้าน สาวแร่นี่ล่ะจ้าพี่น้อง อันนี้สิเป็นทางออก นี่จ้า น้ำมันมาไหมพี่น้องจ้าฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่เดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำกันจ้า โอ้ยติดเนี่ย พากันมาหาจอมปลาซิวปลาขาวน้อยจ้าพี่น้อง สาวอีสานก็มาสวยแล้วพี่น้องจ้าเมื่อเช้านี้บ่ได้มา ก็เลยมาขี่รถเลาะบงกรจ้า ก็เลยมาเจออยู่หม่องข้างทางพอดีเลยเห็นเขาเจ้ายกอยู่สองคน <laughs> มียายกับป้านี่จ้ะยกกันอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งน้ำกันที่หลังเด้อจ้าพี่น้องว่าเพิ่นได้บ่ เดี๋ยวเบิ่งสาวอีสานไปก่อนนะจ้า ทำบ่ถือกมื้อนี้แล้วเฮาค่อยย้ายกันไปเรื่อยๆเนาะจ้าพี่น้องมันอยู่ใกล้บ้านจ้าอยู่บ่ไกลปานใด โอ้ฟังกับบ่ทอกระดุ้งเบี้ยว ขอพี่น้องเดี๋ยวสาวอีสานที่พาไปเบิ่งไอ้ซุ่มป้ากับย่ายยกกันก่อนเลยจ้าเดี๋ยวค่อยมาลุ้นเบิ่งสาวอีสานกันต่อจ้า นี่สิเป็นทางออกบ้านสาวแร่จ้ารถสิพันไปพันมาอยู่ตลอดเวลาจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ป้าแล้วสิยกอยู่ข้างทาง ส่วนยายแล้วสิอยู่เจนี่จ้ะ อ๋อพี่น้องปลาเข็งสองตัว น้องเบิ่งกันสักๆจ้า
บ่ถึกบ่
ได้จังหวะพอดีมาให้ทาง FC เราเบิ่งนำกันนะจ้าเพราะว่าน้ำมันหาก็มาใหม่มันตกเบิดคืนเบิดเช้าเลยพี่น้อง ตกมาได้เมื่อคืนนี่จ้า เพิ่นก็มาจำอยู่หม่องปากท่อข้างทาง ป่าบอนที่ดีพี่น้องยุบยิบยุบยิบอยู่นะ ป่าบอน ท่ามกลางธรรมชาติทุ่งนาพี่น้องเขียวชอุ่มนะ แต่ว่าแดดจ้าเด้อมันสวยแล้ว อากาศร้อนแดดจังหน่อย
มันแล่น กระตุ้นนามันเบิด
โอ้ยปลาข้อน้อย กับปลาซิว ยายกระหมานอยู่ตลอดเนาะ
ขึ้นมาได้ โอ๊ยซื้อกระด้งน้อยกัน
ป้าไปเปลี่ยนกระดุ้ง
ซื้อยางเดี๋ยวกระด้ง
แต่ชื่อกระดุ้งน้อย
มึงยายแล้วได้แซ่บทุกบาท ดุ้งน้อยแล้วเป็นตะหักตะหัก
กระด้งสามด้วย
สี่ศอกกระดุ้งสาม
จ้ะ
กูโทรมาแล้วกูโทร
ไปหาเอากระดุ้งน้อยมาจอมเนี่ยนะ
มันตึกนี่ใช่ไหม
สามศอก ยกบ่ได้ป้ามันติดอันฮะนะ
งัดออกงัดออก
ยู่ไป
ติดอัน ติดต่อ อยากไปยกอยู่พะนะปลาคอนะอู้ยพี่น้องแล่นอันออกจากแจหน้านะพี่น้องเห็นว่าจะปลาคอกั้งปลาคอน้อยไหม
พอนะเห็นบ่
โอ้ยน้ำใสๆนะ มันสิแล่นเข้าปากคอ เห็นหอดตัวปลา
มาตึกป่ะ ปลารถแต่บางอย่างออกหา
ไม่ได้เนาะ รอดวะ
รอดแล้ว ฝนตกเมื่อคืนนี่มา
สอน
ฮะ
สะพานบ้านเฮาว่าที่นะ
ขัวสะพานบ้านเขาเราบ่จักขัววะ
ว่าขัว
เออ
มันก็สิว่า
ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็ง
ฝนตกแห้งเมื่อคืนนี้หนักก็มาบอกเขาได้ไหม
ได้ปลาเข็ง ห่างหายมา2 มื้อแล้วเนาะพี่น้อง สายอีสานก็บ่รู้ว่าสิไปไสดีช่วงหน้าฝนเฮาก็มาหายกกระดูกยกย่อไปซะละ หาอยู่หากินไปซะละจ้า คันสิไปเที่ยวช่วงนี้บ่ได้พี่น้องมันฝนตกเริ่มฝนสิมาละ
โอ้
ตัว <laughs> ตัว
ก็เปิด เนี่ยมาจอมนี่นะคันอยู่ยาก
จ้า
เนี่ย ได้อยู่เนี่ยมึงเนี้ย
เจ็บแล้วยกกระดุมกระรอก
บัดนี้สาวอีสานที่พาพี่น้องง่ายไปฟังพุ่นเด้อพี่น้องจ้า เบิ่งย่าโอ้ปลาซิวพี่น้องได้อยู่กำหนึ่งจ้า ไปเบิ่งฟังพุ่นกันเนาะพี่น้องบัดนี้เฮาก็ได้เบิ่งย่ายแล้วเฮาย้ายมาพี่ รถสิบ่ตามสาวอีสานมาเนาะฟังแต่อันนี้
งามหลาย
ดุ้งป้าแล้วดังออกไงพุ่นนะ
เป็น
อันนี้กระดุ้งไง สองเส้นพุ่นบ่เนี่ยเบิ่งตีตาห่างๆจักหน่อย
สองเส้นเส้นเพิ่มพวก เรียกบาทแล้วนี่ได้ตั้ง6-7ตัว
ว่าโอ้เสียดายเนาะ
รอดมันก็ต้องทางว่า
เออ
ซื้อ4 ศอกก็ด่างอยู่ ศอกแล้วเดียว2 บาทนะ
เปลี่ยนใหม่ป้า
ละ
แต่ว่าเอาซ้ำกันนี่ละ
บอไงพวก
ได้บอดละ
เอาซ้ำของยายน่ะว่ามันสามศอกว่ะแล้ว
บอดละบอดละ
เจ้าของเจ้าเอา3 ศอกกันแล้วนะ
เต้นดงเด้งดงเด้ง เต้นบ่เห็นบอลอยู่นะหันนะ
นะบอเนี่ย บออยู่ซ้ำรอด
เออ บ่เข่ามันรอดมั้งนี่
รุ่งค่ะ
สันตัวสัตว์
รอด
วันนั้นเฮาก็ไปยกรุ่นน้ำกันเนาะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งซุ่มป้ายกก่อนว่าถ้าเราได้ปลาใหญ่จังซี่นะ
จักแม่มัน จะด่างห่างๆได้ปะ ได้แข็งนึงนี่ละ เมื่อละ ถ้าผัดถึกอยู่บาทนั่นน่ะตั้ง5-6 ตัวตัวที่เมื่อ
อืม
ปลาเข็งกับปลาขาว
โดด โดดวะ
บ่ทันบ่
เออ บ่โดด
บ่ถือแล้วนะ
บ่แม่นงดบ่ป้า
ไปเศร้านะมันหันนะมันอยู่
งดว่า
โอ้ยมันอยู่ยากบ่
บ่าเป็นช่วงเนาะ
โอ้ยอยู่ยากลม
ไอ้น้องอันนั้นมันหญ้าแล้วมันเข่าบ่น่ะพี่น้อง โอ้เบิ่งไกลๆนะ นึกว่าเข่าซั่นหญ้านั่นน่ะ แต่ดอกหญ้าทั้งนั้นเลย
โอ้ยบ่ถึงเข้าถึงแล้ว
เอาเมื่อแล้ววะ
บ่เห็นมันเป็นผู้ใด
บ่อันอยู่ต้นสำสาไปอยู่แม่
มาแล้ว
เขาถึงแล้วนะ
กกสามสา
ได้บ่ ได้อยู่
เอามาแล้ว
จ้า
ก็ถามไม่เท่าก็
อ๋อ อ๋อ จ้าจ้า
พี่น้องวันเนี้ย รถก็มาอีกแล้ววันเนี้ยสาวอีสานสิข้ามทางไปท่ายายต่อไปเบิ่งยาย ไปเบิ่งทางพี่ต่อกระดุงน้อย วันนี้สาวอีสานก็สิได้ไปหายกคือกันจ้าเบิ่งยายจักบาทกันพัน <laughs>
อันถ้ากันกินอันเอ็มร้อยละที่ซะ
ยายเบียงมาฟังพี่พี่น้องมันอยู่ติดกัน มันเป็นห้องเดียวกันพี่น้องจ้า
กินได้
จ้าพี่น้องวันนี้สาวอีสานที่พาไปยกกระดุ้ง มองที่สาวอีสานตั้งไว้หันละจ้าพะนะยังไม่ทันได้ยกจ้าไปเบิ่งน้ำกันเลยจ้า ป่านโมเมนนอนหาสาวอีสานแล้วบ่เนี่ยบ่ได้ยก อ่ะมีไม้ลอยมาตั้งเลยเนาะไม้ก็ได้ หาหมองลงกับพี่น้องจ๋ายันมื่นตลาด มันเป็นขี้ตมนะเข้าเจ้าขูดลอกไหม ชึบ จ้าฮอดหมองฮอดเราพี่น้อง ปลาซิวจ้า ปลาซิวกับปลามัดปลาขาวม้วนน้อย ติดกระด้งข้างหลัง พี่น้องเห็นสัตว์ปะจ้าพี่น้องจ้า ของก็ได้นะต้องเอาใส่ ตัวซอยเอาเสือกดึงเอา มันค่อยเอาปลาลงง่าย ให้ปลากระเดือดสองตัวจ้าพี่น้องจ้า
ว่าก็อยู่นี่น่ะ ก็จะซื้อ
จ้าพี่น้องปลากระเดือด
ยายมาแต่เช้าพุ่น จะกินง่ายแล้ว แล้ววันนี้ก็ พัดตะรุ่ง
ปลาขาวม่วน3ตัวจ้า โอ้ยเฮีย
แดงไม่ไหว คันมาได้แล้วจะจอมอยู่พูนมองยายอยู่พูนน่ะ
จ้า ปลากระเดิดตัวหนึ่งจ้าพี่น้อง
จะจอมอยู่หมองยายอยู่พูนน่ะ
จ้า
ยายจะเมื่อแล้วมาแต่ดุนแล้ว
จักน้อยกันเถอะเนี่ย มันก็สิไปหันละ
มาแต่เช้า
ยายเรากลับแล้วพี่น้องจ้าเรามาตั้งแต่เช้าพูนละช่วงหน้ามันขึ้น อันนี้หน้ามันเริ่มยวบได้จักหน่อยละ ปลาเข็งน้อย
รอบเรียนละ มา โอ้ยเจ็บเปรี้ยวกับมันบนแล้วก็
ไล่มันพี่น้องเอาก้อนขี้ดินโยนมัน <laughs> โยนไล่ป่า ยังป้า
จะกลับแล้ว
กลับก็บอก พี่น้องตอนนี้สาวอีสานก็ย้ายหมองไม้แล้วจ้าเพราะว่าหยังเพราะว่าแดดร้อนหลายพี่น้องจ้าทางพุ่นมันก็ถึกอยู่แต่ว่าแดดร้อนก็เลยสู้บ่ไหวจ้าสาวอีสานก็เลยหาหม่องอยู่หม่องห่มต้นกกบักพร้าวนี่แหละจ้าพี่น้องจ้ามันห่มดี จ้า รถเขาเจ้าก็มาจอดอยู่หันเต็มเลยยกหม่องพุ่นก็มีพี่น้อง ฝากพุ่นนะสิเป็นกระดุงใหญ่จ้าประมาณ2 เส้นพุ่นละเดี๋ยวมาเบิ่งสาวอีสานยกกระดุงกันต่อจ้าพี่น้องจ้า ปลาขาวม่นตัวหนึ่งจ้าพี่น้อง
ปลามันโตบ่ใหญ่มันก็ติดหางเสานี่มันบ่ได้อยู่
โดนโดดหมดละได้ปลาเข็งสองตัว
เออ ใส่แล้วมันใช่ไหม
เพราะว่าปลาเข็งมันตัวดำเนาะ
เอาไปซื้อไปหนากินแรงก็
ปลาเข็งจ้าพี่น้องสองตัว มาเป็นคู่จ้ะ เออได้ปลาขาวเอ้ย ปลาขาวสามตัว ตัวดีอยู่จ้ะล่ะ ปลาขาวจ้าพี่น้องสามตัว
โอ้ย สิเมื่อแล้วเมื่อยละ โอ้เมื่อยเมื่อยบ่ไหว ลองเตามายกกระดูลาวบางแยว่ามันเมื่อยบ่
ปลาซิวปลาขาวปลาเข็งจ้า
เมื่อยละ
ปลาขาวตามห้นกับปลาซิวจ้าพี่น้อง จ้า
เดี๋ยวอยู่หนองงานคือหลายกว่านี้ก็ยังเมื่อ อยู่หนองงานนี่คือคักสิตาย ยังหนีเมื่อเสยกูเด้อเมื่อยอ่ะ ได้นับแล้วล่ะ
ปลาเข็งน้อยจ้า ตัวหนึ่ง พี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า สาวอีสานกะสิขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าพี่น้องเริ่มมืดค่ำแล้ว ประมาณ6 โมงกว่าแล้วจ้าตอนนี้ก็ได้เดี๋ยวสาวอีสานก็สิได้สรุปผลปลาให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าว่าได้หลายส่ำใด จ้าปลาสาวอีสานก็ได้มีปลาขาวน้อยปลาค่อน้อยปลาเข็ง ปลากระเดิดจ้านี่จ้า สิเศร้าให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ยปลาคอโดดออก <laughs> ปลาคอสาวอีสานโดดออกพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง ได้ประมาณโลหนึ่งพอดีเลยพี่น้องจ้านี่ปลาซิวปลาขาวตามน สาวอีสานก็ขอให้พี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆคนนี้นำได้เด้อจ้าเอาไปพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ